ดอกเตอร์พันอาจชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA กล่าวว่าปัจจุบันปัญหาภัยพิบัติทั้งจากธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นนั้นได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของคนในสังคมทั้งระยะสั้นและระยะยาวจึงจำเป็นต้องมีการเตรียมพร้อมในการรับมือโดยอาศัยนวัตกรรมจัดการความเสี่ยงภัยพิบัติทั้งในเรื่องของการป้องกันและลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นรวมถึงการรับมือและตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีเพื่อบรรเทาทุกข์และให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นไปจนถึงการฟื้นฟูให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติซึ่งสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่ภาคเหนือนับว่าเป็นอีกหนึ่งภัยพิบัติที่ทำให้พื้นที่ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยได้ประสบกับปัญหาการสูญเสียพื้นที่ป่าและได้ประสบกับปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กเป็นจำนวนมากส่งผลให้ประเทศไทยติดอันดับประเทศที่มีคุณภาพอากาศที่แย่ที่สุดในโลกซึ่งจากสถิติการเกิดไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือของกรมอุทยานตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันพบว่ามีการเผาไหม้พื้นที่ป่าไปแล้วจำนวนกว่า หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไร่ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อพื้นที่ป่าสิ่งแวดล้อมและกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ค่อนข้างมากจากปัญหาดังกล่าว NIA จึงได้ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นมหาวิทยาลัยชุมชนและกลุ่มธุรกิจเพื่อสังคมในการที่จะสนับสนุนและส่งเสริมนวัตกรรมที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาและบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ทั้งนี้เพื่อให้ปัญหาดังกล่าวได้รับการบรรเทาอย่างเป็นรูปธรรม NIA จึงได้ร่วมกับนักพัฒนานวัตกรรมภาคเอกชนและหน่วยงานท้องถิ่นได้นำร่องใช้สามนวัตกรรมเพื่อป้องกันปัญหาและบรรเทาภัยพิบัติได้แก่โครงการ Smoke Watch Application แจ้งเตือนและเฝ้าระวังไฟป่าจากการเผาในที่โล่งในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเพื่อทำการแจ้งพิกัดจุดเกิดเหตุที่แม่นยำสำหรับการบริหารจัดการกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าไปดับไฟป่าอีกหนึ่งโครงการคือโครงการ ด็อกเตอร์ Barrier Application ช่วยตัดสินใจในเรื่องของการเผาเพื่อลดปัญหาไฟป่ารวมทั้งโครงการเครื่องอัดวัสดุชีวมวลแบบเคลื่อนที่ได้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มโดยการเปลี่ยนใบไม้ให้เป็นเชื้อเพลิงชีวมวลและต่อยอดเป็นบรรจุภัณฑ์ซึ่งทั้งหมดนับว่าเป็นการป้องกันต้นเหตุแห่งการเกิดไฟป่าและจะสามารถช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน